สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแอนกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอเห่อนั่นเองนะคะเป็นเครื่องสำอางหรือว่า แต่ส่วนมากที่แอนซื้อมาเนี่ยจะเป็นลิปนะคะที่แอนสั่งมาจากจีนนะคะคืออันนี้แอนสั่งผ่านแอป Shopee นะคะมันจะเป็นอ่า ลิปหรือว่าเครื่องสำอางของจีนนะคะที่ฮิตในอุ๊ยขอโทษค่ะ ที่ฮิตในแบบแอป TikTok นะคะแอนก็พอดีว่า ไปเจอแบบไปเปิดเลื่อนเลื่อนดูในแอป TikTok แล้วก็แบบว่าโดนป้ายยามานะคะก็เลยแบบว่าเออไปเห็นใน Shopee ก็เลยแบบว่ากดกดกดสั่งมานะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแอนได้อะไรมาบ้างนะคะอันนี้แอนก็จะบอกก่อนนะคะว่าบาง อ่ายี่ห้อเนี่ยแอนอาจจะไม่รู้จักชื่อของลิปนะคะไม่ไม่รู้จักชื่อก็เดี๋ยวจะ อ่า ให้ลูกค่ะเอ้ยขอโทษค่ะให้อ่าทุกคนไปดูกันนะคะว่ามัน อ่าเป็นของอะไรนะคะเป็นรูปก็จำรูปแล้วก็สามารถไปซื้อตามได้เนาะ คืออยากจะบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นการแกะนะคะแอนยังไม่ได้แบบเอามาใช้นะคะถ้าตอนไหนที่แอนใช้แล้วแอนก็จะมาแจ้ง ให้เพื่อนๆทุกคนกันนะคะโอเคค่ะทุกคนมาอย่างแรกกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นลิปของแบรนด์ไทยนั่นเองนะคะเป็นของ Baby Bright นะคะอันนี้ก็คือแอนเห็นมาจากแอป Shopee แหละแล้วก็เขาแบบว่า รีวิวนะคะว่าเออมันใช้ดีแล้วก็เหมาะสำหรับแบบนักศึกษานะคะที่อยากใช้อันนี้มันเป็นลิปประมาณแบบลิปชิ้นนะคะอันนี้ อ่าเป็น Lip and Cheek นะคะ Peach Gold นะคะอันนี้เป็นสีศูนย์เจ็ดนะคะที่แอนได้มาเนาะก็เป็นเนื้อ oil เฮ้ยใช่ไหมอ่ะ มันบอกว่าลิปเนื้อ oil นะคะสีชัดแต่ว่าแอนใช้ไปมันดูเหมือนแบบ tint ค่ะอันนี้ แอนเคยเอามา swatch แล้วแหละมันเป็นลิปแบบ tint เอาไว้ใส่แบบ เนี่ยมันเป็นสีแบบ เดี๋ยวแอนให้ทุกคนดู เอ้ย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เป็นสีแดงแบบสวยนะคะสีแดงออกทีที อืมมันสีแดงสวยดีแหละ มันแบบว่าถ้าสมมติว่า นักศึกษานะคะเด็กๆน้องๆที่อยากใช้ก็ซื้อมาใช้ได้นะอันนี้ เหมือนแอนจะได้มาแบบราคาไม่แพงเลยนะประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทนะคะ ในเซเว่นก็มีนะคะแต่ว่าอันนี้แอนกดมาจากแอป Shopee เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามันแบบว่ามีเสียงรบกวนเสียงนกเสียงอะไรพอดีแอนกลับมาอยู่บ้านนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงเนาะเพราะว่าแบบว่าของมันเยอะมากนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะอันนี้เป็นลิปของยี่ห้อเกลล่านะคะ ถ้าแอนอ่านไม่ผิดนะคะ มันจะเป็นประมาณนะคะมันเป็นลิป ที่เขาฮิตฮิตกันแต่ก่อนนะคะแต่อันนี้เป็นของจีนนะ อันนี้แอนได้มาในราคาประมาณสี่สิบกว่าบาท สีที่แอนได้มาอันนี้ถ้าไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะเป็นสีเบอร์ศูนย์ อืมศูนย์หกนะคะสีมันจะออกแบบนี้เลยถ้าอันไหนที่แอนแกะแล้วเดี๋ยวแอนจะสวอต เนี่ยค่ะเป็นสีแบบ ไวน์แดงอะสวยๆเนี่ยเลย คือมัน ถ้าใส่แล้วแบบหน้ามันจะดูแบบขาวเลยอะค่ะเพื่อนๆ มันจะดูแบบช่วยทำให้หน้าของเราดูสว่าง เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะทุกคน สีประมาณนี้เลยค่ะ ก็ราคาประมาณสี่สิบกว่าบาทนะ ถือว่าไม่แพงนะคะ นี่สีสวยเลย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูรีวิวก็เดี๋ยว ทักแอนมาได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้ราคานะคะ ก็สามารถถามแอนในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นลิปแบบ ลิปกลอสใช่ไหมอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นลิปคล้ายๆแบบลิปบาล์มนะคะ อันนี้เนาะ คือลิปบาล์มนี่ก็คือแอนใส่ข้างนอกนี่อยู่แล้วนะคะ มันเป็นสีประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันจะมีอยู่สองสีนะ จะเป็นออกสีออกส้มๆ แล้วก็สีแดงนะคะ ค่ะ แอนว่าเนื้อมันดีเลย แล้วก็ใส่แล้วแบบมันดูให้ปากของเรามาดูแบบชุ่มชื่น ชุ่มชื้น ชุ่มชื่น อ่ะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้ค่ะ แดงๆ ติ่งๆ ส้มๆอะค่ะ แอนถือว่าสวยเลยแหละ แบบน้องๆที่แบบว่านักเรียนนะคะ สามารถแบบไปซื้อตามได้นะ อันนี้มันราคาแค่ประมาณแบบสิบห้าบาทเองอะ ในแอป Shopee แล้วก็แอนได้แบบโค้ดส่งฟรีมาด้วยนะคะ ตอนนี้ อืม เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนี้ก่อนนะคะ คือแอนอยากจะบอกว่าตอนนี้แอนอัดแบบผ่านกล้องมือถือนะ พอดีกล้องโปรช่วงนี้แอนไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ มันไม่มีโปรแกรมแบบไม่ค่อยมีโปรแกรมตัดต่อด้วยแหละ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้แอนจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ก็จะเป็นการแบบแกะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นตัวมาสคาร่าค่ะ อันนี้ก็ราคาสิบห้าบาทเหมือนกันค่ะทุกคน แอนว่ามันดีนะ เครื่องสำอางของจีนบางบางตัวเนี่ย ถือว่าแบบใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเขาแบบว่าไม่ทำแบบแพ็คกงแพ็กเกจที่มันแบบเลียนแบบนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าค่ะ เป็นมาสคาร่ากันน้ำนะคะ รู้สึกว่าที่แอนสั่งมาเนี่ยมันเป็นแบบสีน้ำตาลเนาะ นะคะ หัวเล็กๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีน้องแมลงวันบินไปบินมา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกแป๊บนึง มันร้อน โอเค เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปกันเลยนะคะ คือมันจะเริ่มเละเทะละ อันนี้ก็เป็นลิป เป็นลิปบาล์มอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นลิปบาล์มมีสีค่ะ ตอนนี้ ของยี่ห้อนี้เลยนะคะ Hero Hero Lens อะไรไม่รู้อ่ะ อืม นี่แหละ ประมาณนี้แหละ นี่นะคะ อันนี้ก็ราคาประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าบาทค่ะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็มาตัวต่อไป อันนี้เป็นลิปที่รู้สึกว่าใน TikTok เขาจะฮิตมากค่ะ เป็นลิปของ แบรนด์นะคะ She Love นะคะ อันนี้มันเป็นลิปแบบลิปช็อกโกแลตอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือแอนเห็นในแอป TikTok เขาชอบเขาฮิตกันมากๆ แอนก็เลยแบบกดซื้อตามนะคะ อันนี้เป็นเบอร์สองร้อยเนาะ เดี๋ยวแอนจะมารีวิวให้ดูนะคะ ทุกคน เอ่อ ใครอยากเห็นรีวิวก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาคอมเมนต์มารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปค่ะ อันนี้เป็นลิปเหมือนกันค่ะ ของยี่ห้อนี้ อันนี้ประมาณ รู้สึกว่าจะไม่เกินสี่สิบกว่าบาท สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ แพงสุดก็หกสิบบาท อืม ถ้าใครอยากรู้ราคาจริงๆก็เดี๋ยวทักถามแอนได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะตอบทุกคนในคอมเมนต์เนาะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ต่อไปนะคะ เป็นลิปแบบเนื้อกอส มันเป็นคล้ายๆกอสนะคะ แต่ว่ามันมีสีแล้วก็สีสวยมากนะคะ ตอนนี้แอนไปเห็นในรีวิวของในในแอป TikTok อ่ะ เออ แอนก็เลยกดตามมานะคะ เดี๋ยวแอนจะมาสวอตให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าใครอยากเห็นก็ คอมเมนต์นะคะ อันนี้ ราคาประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นลิปแบบน้อง เขาเรียกว่าลิปอะไรอะ เนี่ยค่ะ มันเป็นยี่ห้อนี้แบบนี้ คือจำลูกอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เก่าลัดไหมเออจำน้องเก่าลัดนี้ไว้นะคะ คือแอนสั่งมาอยู่สองสีนะคะ เป็นสีเบอร์ อย่าบอกนะว่าสั่งเบอร์เดียวกันมา เดี๋ยวแอนขอดูก่อน ทุกคน คือแอนกด สีเดียวกันมา <laughs> อืมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวอาจจะมีแบบ นะ อาจจะมีแจกในคลิปหรือว่าใน เพจ Facebook นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นลิปของเนี่ยค่ะ ตัว แซด ยู วาย เขาอ่านว่าอะไร ซูซุกซู อะไรสักอย่างนี่แหละ สีเบอร์ศูนย์สามนะคะ อันนี้คือแอน เคยลองใช้แล้วแหละ แล้วก็สีสวยมาก เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ยี่ห้อนี้เลย จำยี่ห้อนี้ไว้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณสาม สามสิบกว่าบาทค่ะ ไม่เกินสี่สิบ คือสีมันออกแบบ สีแดงตุ่นๆแบบสวยมากค่ะทุกคน แดงอิฐแดงออกน้ำตาล ส้มๆน้ำตาลน้ำตาล คือประมาณนี้เลยทุกคน ทาแล้วสวยมากนะคะ แล้วก็เบลนมาแล้วแบบ อื้อหือ สีแบบสุดยอดนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่า ใครอยากซื้อตามนะคะ ดู คือแบบสีมันสวยมาก อันนี้คือแอนสวอตแล้วก็รีวิวลงตรงแฟนเพจแล้วนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ สวยมาก บอกเลยสวยมาก คือลิปของจีนอะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะทำแบบออกมาได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็สีนะคะ คุณภาพเขาแบบโอเคเลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นลิปของจีนเหมือนกันนะคะ เป็น ไฮเหลาอะไรไม่รู้สักอย่างนะคะ ทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเห็นกันไหมอ่ะ อืม อันนี้แอนได้มาอยู่สองสีนะคะ เป็นสีเบอร์ วี สอง วี ศูนย์สอง กับ วี ศูนย์เจ็ด นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นกันไหมอ่ะ อันนี้แอนยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวจะมาสวอตในเพจเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นลิปของ คิวซังเหรอ คิวซอง คิวซัง อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็น ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแอนจะแกะให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะสวอตสีให้ดูนะคะ อันนี้ อ่า เป็นสีแบบนี้เลย โอ้โห มันดูสวยมากเลยนะคะ อันนี้เบอร์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอนจะมารีวิวในเพจแหละ แต่อันนี้เดี๋ยวสวอตให้เพื่อนๆดูก่อน แอนสั่งมาแบบสีแบบคล้ายๆกันมากเลยนะ อันนี้จะออกแบบสีแดงเข้มกว่า คือมันเป็นเนื้อแบบเนื้อเวลเวทแบบเนื้อแบบนุ่มๆอะค่ะ เวลา blend มานี่คือแบบโอ้โหสวยมาก คือสีมันคล้ายๆนะคะ อันนี้คือจะออกแบบ ติ่งแบบแดงๆนี่ติ่งส้มๆประมาณนี้ค่ะ ก็คือสีประมาณเนี้ยเขาฮิตๆกันมากกันก็เลยแบบ เห็นแพ็กเกจมันสวยดีนะคะ ก็เลยแบบเออกดสั่งมานะคะ เดี๋ยวมาลอง สวอตกันว่ามันจะสวยแค่ไหน ลองสวอตกับปากดูเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อเดียวกับอันไหนอะ Hero Hero คือมันทุกคน อ่ะ ยี่ห้อเดียวกับอันนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้ อันนี้สีเบอร์ เอฟ ศูนย์หก นะคะ อืม เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมาสวอตให้ดูกัน แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้แอนรู้จักยี่ห้อเพราะว่าเห็นเขาแบบรีวิวใน TikTok เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นลิปของโฟคาลัวนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยเนาะ อันนี้สีเขาบอกว่าสีนี้ต้องตำนั่นก็คือสีสามศูนย์หนึ่งนะคะ คือถ้าเห็นนี่คือต้องรีบกดนะคะ แอนก็เลยแบบกดมานะคะ สีนี้แต่ยังไม่ได้ลอง กับปากนะคะ ว่าทาแล้วมันจะออกมาสวยหรือว่ากลบปากคล้ำได้แค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อนึงค่ะ ของยี่ห้อแบบเนี่ย แซด ยู เค ยู เค นะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็สีเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ เดี๋ยวยังไม่สวอตเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสวอตเพราะว่าลิป เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปมันจะยาวเกินไปละ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นลิป ของ นี่เลยนะคะ เป็นลิปดอกไม้นะคะ แอนไม่แน่ใจว่ายี่ห้อมันอ่านว่าอะไร ยู ยู โดเดลอะไรสักอย่าง อืม อันนี้ก็คือแอนเหมามาเลยนะคะ ห้าสี ที่จริงอ่ะมันมีอยู่หกสี แอนไม่แน่ใจคือ แอนจำไม่ได้ว่าแอนกดสีไหนมาบ้างแอนก็กดกดมาพอกดมาดูปุ๊บ เอ้า ขาดเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ ก็คือมันมีอยู่หก หกเบอร์นะคะ แอนขาดเบอร์ศูนย์สองอยู่ เบอร์หนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าใช้ดีเดี๋ยวไปตามเพิ่มนะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นรีวิวก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการแกะเห่อนะคะ ของที่แอนสั่งมาจากแอป Shopee นะคะ จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าสั่งมาเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลยแหละบอกเลย แต่ว่าคือแอนแบบ เหมือนแบบไม่มีโอกาสได้รีวิวอะค่ะ ช่วงนี้แล้วก็แบบคอมมันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนคือสีมันติดทนมากเลยนะ เนี่ยขนาดเอาเมคอันนี้เช็ดออกนะคะ มันยังไม่ออกเลยอืม ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวของแอนวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากชมคลิปต่อๆไปของแอนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดทุกกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสัญญาว่าจะมาบ่อยๆนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละช่วงนี้มาได้เฉพาะแบบมือถือนะคะ เพราะว่าแบบ กล้องไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย